ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Review ทุกคนครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูยานพาหนะท่องเที่ยวระดับพรีเมียมที่ผสมผสานความหรูหรา จิตวิญญาณของมอเตอร์ไซค์และความมั่นคงจาก 3 ล้อได้อย่างลงตัว นั่นก็คือ Honda Gold Wing Trike รุ่นปี 2026 หากคุณเป็นคนที่หลงรัก Gold Wing อยู่แล้ว แต่ต้องการความมั่นใจมากขึ้นในการขับขี่ ความสบายที่เหนือระดับสำหรับการเดินทางไกล และภาพลักษณ์ที่ดูทรงพลังยิ่งขึ้น รุ่น 3 ล้อนี้คือการยกระดับตำนานให้กลายเป็นรถทัวริ่งเต็มรูปแบบอย่างแท้จริง วันนี้เราจะพาไปดูรอบคันนั่งสัมผัสภายในทดลองสมรรถนะและพูดถึงเรื่องราคาแบบครบจบในคลิปเดียว สิ่งแรกที่สัมผัสได้ทันทีเมื่อเห็น Honda Gold Wing Trike ปี 2026 คือรูปลักษณ์ที่ใหญ่หรูและดูพรีเมียมมาก แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่รู้สึกเทอะทะหรือแปลกตา Honda ออกแบบการแปลงเป็นรถ 3 ล้อได้อย่างกลมกลืนกับดีไซน์ดั้งเดิมของ Gold Wing ด้านหน้ารถยังคงเอกลักษณ์ชัดเจนด้วยแฟริงขนาดใหญ่ ท่าทางที่ดูมั่นคงและเส้นสายที่ไหลลื่นต่อเนื่องไปด้านหลัง ชุดไฟหน้า LED ดีไซน์คมสมัยใหม่ให้ความสว่างยอดเยี่ยมในเวลากลางคืน พร้อมไฟ Daytime Running และไฟเลี้ยวที่ถูกรวมเข้ากับตัวรถอย่างลงตัว ดูหรูและล้ำสมัยโดยไม่รู้สึกว่าเป็นของเสริมภายหลัง เมื่อมองด้านข้างจะเห็นส่วนท้ายที่ยาวขึ้นอย่างชัดเจน ล้อหลังคู่ถูกครอบด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ทำสีเดียวกับตัวรถ ช่วยให้รถดูแข็งแรงและเกาะถนนมากขึ้น ซุ้มล้อเหล่านี้ไม่ได้มีดีแค่เรื่องความสวยงามเท่านั้น แต่ยังช่วยเพิ่มเสถียรภาพและความมั่นใจในการขับขี่ สีตัวถังของรุ่นปี 2026 มีคุณภาพสูงมากไม่ว่าจะเป็นสีเงาลึกหรือสีเมทัลลิก เมื่อโดนแสงแดดจะดูโดดเด่นเป็นพิเศษ รายละเอียดโครเมียมถูกใส่มาอย่างพอดี เพิ่มความหรูหราโดยไม่ดูเวอร์จนเกินไป ส่วนล้อก็ออกแบบมาให้แข็งแรงและเหมาะกับการเดินทางไกลโดยเฉพาะ ด้านท้ายของ Gold Wing Trike ให้ความรู้สึกมั่นคงและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ไฟท้าย LED สว่างชัดเจนเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนกลางคืนหรือสภาพอากาศไม่ดี กล่องเก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาดใหญ่และออกแบบมาอย่างกลมกลืนกับตัวรถ ทำให้ภาพรวมด้านท้ายดูสมดุลและพรีเมียม โดยรวมแล้วภายนอกของ Honda Gold Wing Trike ปี 2026 ให้ความรู้สึกหรูหราสุขุม และสมฐานะรถทัวริ่งระดับเรือธงอย่างแท้จริง ต่อมามาดูประสบการณ์ภายในหรือพูดให้ถูกคือพื้นที่สำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร ซึ่งเป็นจุดที่ Gold Wing Trike ทำได้โดดเด่นมากเมื่อคุณขึ้นนั่งสิ่งแรกที่รู้สึกได้คือความสบาย เบาะนั่งกว้างนุ่มและรองรับสรีระได้ดีเหมาะกับการขับขี่เป็นเวลานานโดยไม่เมื่อยล้า สำหรับรุ่นปี 2026 Honda ปรับปรุงวัสดุและการรองรับของเบาะให้ดียิ่งขึ้น ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารถ้านั่งเป็นธรรมชาติมือจับแฮนด์ได้สบายเท้าวางบนฟุตบอร์ดได้อย่างผ่อนคลาย เบาะผู้โดยสารถือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ เบาะมีขนาดใหญ่รองรับดีพร้อมพนักพิงหลังขนาดใหญ่ที่ช่วยให้การเดินทางไกลสบายมากขึ้น มีที่วางแขนช่วยเพิ่มความรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลาย ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในรถทัวริ่งหรู ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ทั่วไปรถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางแบบสองคนอย่างแท้จริง โดยไม่ลดทอนความสบายของใครเลย ด้านหน้าผู้ขับขี่จะเป็นแผงหน้าปัดดิจิทัล TFT ขนาดใหญ่แสดงข้อมูลชัดเจนทั้งความเร็วระบบนำทางโหมดการขับขี่ระบบเสียงและข้อมูลต่างๆ การจัดวางเข้าใจง่ายใช้งานสะดวกปุ่มควบคุมบนแฮนด์ถูกออกแบบมาอย่างคุ้นเคยสำหรับแฟน Gold Wing ทำให้ควบคุมทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบ Infotainment รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ง่ายใช้งานแผนที่โทรศัพท์และเพลงได้อย่างสะดวก พื้นที่เก็บของก็ถือว่าจัดเต็มกล่องหลังสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้ถึง 2 ใบ ส่วนช่องเก็บของด้านข้างก็มีพื้นที่เพียงพอสำหรับของใช้จำเป็น ฝาปิดเปิดทำงานนุ่มนวลให้ความรู้สึกแข็งแรงและพรีเมียมสมกับระดับของรถ ในด้านสมรรถนะ Honda Gold Wing Trike ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ 6 สูบขนาด 1,833 ซีซี อันเป็นเอกลักษณ์เครื่องยนต์นี้ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่ม ความทนทานและแรงบิดในรอบต่ำที่ยอดเยี่ยม ซึ่งยังคงถ่ายทอดออกมาได้ดีในเวอร์ชัน3 ล้อ การส่งกำลังเป็นไปอย่างราบรื่น ควบคุมง่ายเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกลบนทางหลวง อัตราเร่งมาแบบนุ่มลึกไม่กระโชกเหมาะกับการทัวริงอย่างแท้จริง ระบบเกียร์ Dual Clutch ของ Honda ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างลื่นไหล ลดความเหนื่อยล้าระหว่างการเดินทาง ไม่ว่าจะขับชิลๆหรือเร่งแซง ระบบก็ปรับการทำงานได้อย่างเหมาะสม แม้ตัวรถจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากระบบ 3 ล้อ แต่เครื่องยนต์ก็ยังรับมือได้สบาย ไม่มีอาการอืดให้รู้สึก การควบคุมเป็นอีกจุดเด่นของรถ 3 ล้อ ด้วยล้อหลังคู่ทำให้มีความมั่นคงสูงมาก โดยเฉพาะตอนขับช้าๆ หรือหยุดนิ่งไม่ต้องกังวลเรื่องการทรงตัวเหมือนมอเตอร์ไซค์2ล้อ บนทางหลวงรถให้ความรู้สึกนิ่งหนึบและดูดซับแรงสะเทือนได้ดีจากระบบกันสะเทือนที่ปรับจูนมาอย่างดี ระบบเบรกให้ประสิทธิภาพยอดเยี่ยม มั่นใจได้ในทุกสถานการณ์ด้วยระบบเบรกผสานและ ABS ของ Honda โหมดการขับขี่ที่เลือกได้ช่วยให้ปรับการตอบสนองของคันเร่ง และระบบควบคุมการทรงตัวให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ของคุณ มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Honda Gold Wing Trike ปี 2026 จัดอยู่ในกลุ่มรถทัวริงระดับพรีเมียม ราคาจึงสูงกว่ารุ่น 2 ล้ออย่างชัดเจน โดยราคาคาดว่าจะเริ่มต้นในระดับสูง สะท้อนถึงการแปลงเป็น 3 ล้ออุปกรณ์เสริมระบบเทคโนโลยีและความสบายที่เพิ่มขึ้นหากเลือกออปชันเพิ่มเติมสีพิเศษ หรืออุปกรณ์ตกแต่งราคาอาจขยับสูงขึ้นไปอีก แม้ราคาจะไม่ใช่น้อยแต่สิ่งที่คุณได้รับคือยานพาหนะท่องเที่ยวระดับหรู ที่รวมเอาความสบายเทคโนโลยีและความน่าเชื่อถือไว้ในคันเดียวสำหรับผู้ที่ต้องการชื่อเสียงของ Gold Wing พร้อมความมั่นใจจาก 3 ล้อราคานี้ถือว่าสมเหตุสมผล สรุปแล้ว Honda Gold Wing Trike ปี 2026 คือทางเลือกที่สมบูรณ์แบบสำหรับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสบายสูงสุด เทคโนโลยีล้ำสมัยและความสามารถในการเดินทางไกลแบบไร้กังวล รูปลักษณ์หรูหรานั่งสบายขับนุ่ม และให้ประสบการณ์การทัวริงระดับพรีเมียมอย่างแท้จริง ไม่ว่าคุณจะวางแผนเดินทางข้ามประเทศหรือแค่อยากขี่สบายๆในทุกวันรถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Review หากคุณชอบรีวิว Honda Gold Wing Trike ปี 2026 คันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า